ผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุคนครับผม มื้อนี้ก็สิมาให้แนวทางลาวพัฒนา วันจันทร์ที่18สิงหา2568มาเบิ่งผลลาวพัฒนามื้อวันศุกร์กันก่อนพี่น้อง เลขบนนั้นออก62เลขล่างออก เลขล่างนั้นออก46เนาะพี่น้องเนาะ6บน6ล่างไหมพี่น้อง มาเบิ่งกันรัฐบาลไทยก็ยังมา เบิ่งรัฐบาลไทยเมื่อวานนี่ ก็6บน6ล่างไหมพี่น้อง ลาวพัฒนาก็6บน6ล่าง ลาวพัฒนาก็ยังมา6บน6ล่างอีกด้วยพี่น้องเห็นบ่62 46บดว่า คือบ่มา65กับอัน63ซะน้องพี่น้องเนาะเห็นบ่ อันนี้คือลาวพัฒนาได้อพี่น้องเด้อ นี่ลาวพัฒนา มื้อวันศุกร์ ของเพชรพารวยเพราะเขาดอกพี่น้อง เขาตะเลขวิ่งเลขวิ่งเขาตัวเน้นอยู่เน้นที่4นั่นน่ะ ถ้าเฮาหลุดเอาก็สิได้อยู่พี่น้อง3กับ4เน้น4กับเขา4พี่น้องเลขวิ่งน่ะ เบิ่งตัวเน้นเนี่ย เน้น4 5ออก4 6เสยวันนี้ไหม เอ้ย เอา เลขวิ่งเขาอยู่เนาะพี่น้องเนาะจับคู่ว่าเขาขอโทษขออภัย ว่ามัน4ขี่มาฮอดว่าเลขขี่มาเบิ่นฮอด4 4อยู่เด้อนี่ วันจันทร์เนาะ วันจันทร์เนาะมันสิลืมมื้อ จันทร์ที่18สิงหา FC เพิ่นถามหาอัน คือบ่เห็นของยายโน่งว่าซั่น ยายโน่งเพิ่นหยุดให้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบ่ให้แล้ว เพิ่นว่าขอหยุดก่อนว่าซั่น เห็น FC ทักมาถามเนาะ เอา เห็นว่ามีแต่เว้าหลายลืมบ่พี่น้องบัดนี้เอาคือเก่า เห็นบ่ 8 9 1 2 3 วิ่งบนล่าง 8 9 เน้น8 9 1 9 2 9 3 8 1 8 2 8 3มีเลข3ตัว2คู่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ 6 8 3 4 8 2 ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องงวดนี้เน้นติด8มาเลย82 83นี่ งวดนี้ ระวังตา เก้าขีปีนเป็น63ละตามรัฐบาลไทยขั้นมาตามรัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะ จันทร์ที่18สิงหา2568ลาวเพชรพารวย เลขวินมี9กับ8แล้วกัน1 2 3ก็ให้วิ่ง8กับ9เน้นที่8 91 92 93 9เป็นตัวร่องถ้าเน้นก็เน้น ติด8เนาะพี่น้อง81 82 83นี่แต่ว่าเน้นคักๆนี่แม่น82 83นี่แหละพี่น้อง เน้นติด8อย่างเดียว เลข3ตัวนี่683 482เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเอา ธรรมะกระจัดตะขัดกระพานพี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทางไม่ชอบก็ผ่าน เอาโชคหมานกัน เฮงๆรวยๆกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อกดไลค์กดฟรีบ่ได้เสียเงินอย่างดอก เอาสวัสดีครับผม